ละลิพัฒน์นัมเบอร์สองบัตรนี้เป็นครั้งที่37มสิบเจตรงกับวันที่สิบเดือน12 68องหกแปข้าพเจ้าลาลิพัฒน์ขอเป่งวาจาสาธยายพุทธมนตลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระควังปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สำมเ็็จุลหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิล <c> า <oughs> ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาไตาครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสามันตาจักรวาเลสุอัตตาคัชันตุเทว วตาทัสัตถมามุนีราชสสะสุนันตุสักขโมคทางสเกกาเมจารูเปคิริสิคารตเตจันตาลิเขวิมาเนทีเประเถจักาเมตาลุวันะคะหเนเคหวทุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวะชาละทาละวิสเมยักขันธมนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวะาะว่าจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมสัวนการโลอายัมปันตาธรรมสัวนการโลอายัมปันตาธรรมสัวนการโลอายัมปันตาบทส่วนนักการสิทธิคาถานโมตัสสะภะวะตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะวะตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะวัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสตีิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสารานังอัญญธรรมโมเมสารานังวัลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมหนตุสัพพทานัตถ bueno, ิเมสารนังอัญญสังโฆเมสารานังวัลังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมหนตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏถายัพพะปานินางโกเลตวาปารมีสภะปัโตส สัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจัวเชนะมาหุนตุสัพุปัทวามหาการุณิโกนาถหิตายะสัพพะปานินางปุลิตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจัวเชนะมาหุนตุสัพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินางปุลิตวาปรมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตังเอเตนะสัจจัวเชนะมาหุนตุสัมพุป ah ัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรตังเอกังสมัยยังพระกวาสักเกสูวิหารติกปิและวัตุเสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตถินปัจจะมตหิพิขุสเตหิจจะเปหิวะอรหันเตหิทัสสหิจารุกทธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปติตาโหติพระกวันตังทัสสานายะพิขุสังคญจะอตโขจตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตทะโหสิอะยังโขพระกวาสักเกสุวิหารติกปิแลวัตุเสมิงมหาวเนีมหาตา พิกุสังเคนัสติงปันจะมาเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันิปฏิตาหนติพระควันตังทัสสนายพิกุสังคันจะยานุณะมยัมปิเยนะพระควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพระขวโตสันติเกปาเจกะคาถาภาเสยามาติอตโกตาเทวตาเสยยะถาปินามะภาะวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปะสาเลยะ ปะสาลิตังวาพาหังสัมมีนเชยะเอวเอวมวสุทธาวาสีสุเทเวสุอันตระหิตาพตระกวโตปุระโตปาตุระ,ตร,ะตระหังสุอัตโขตาเทวตาพระกวันตังอภิวาเทตวาเอากะมันตังอัทถังสุเอกะมันตังทิตาโคเอากาเทวตาพระกวโตสันตินเกอิมังคาถังปาสิมหาสมโยุปวานาสมีนเทวกายาสมาคตาอคตัมหาอิมังธรรมะสมายาง ทักขีตาย,ยวะอัปปาราชิตะสังคันติอัตโขอัปปาราเทวตาปะกวาโตสัติเกอิมังคาถังอภาสิตันตะพิกโวสมาทหังสูจิตตังอัตโนอุชุก,กมังสุสาราถิวะเนตานิคะเหตวะอินทิยานิรักขติปันธิตาติอัตโขอัปปาราเทวตาปะกวาโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ์เชตวาเีลังเชตวาปาริคังอินทขคลังโอหัจะมเมชาเตจัลันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสูสูนาคาติอัตโกอัปปนาทิวตาภะกวโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพทธังสระนังคตาเสนเตฆมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรสันติติอัตโกภะกวาปิกูอมาเตสิเยปูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสูทิวตาสันิปติตาโหติ ตถาคตังทัสสนายะกพิขูสังคัญจะเยปิเตพิกเวอเหสุปอติตะมทานานัรหันโตสัม,มาสัมพุทธาเตสามปิพระวันตานาังเอตาปรามาเยวเทวตาสนิปติตาอาเหสูงเสยยาถาปิไมหังเอตาละหิเยปิเตพิกเว พระวิสันติอนาคะตะมะทานาังอาหันโตสามมาสัมพุทธาเตสามปิปะกวันตานาังเอตาปะละมาเยว,วะเทวตาสันิปฏิตาพระวิสันติสยยถาปีไมหัางเอตตาละหิอาจิกิษมิพิกเวเทวกายานังนามานิกิตตายิสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิขเวเทวกายาน,างน,าานัาาานาง นามานิตังสุนาถะสาธุกัางมนาสิกโรทาพาสิสามีตเอวันเันเตติโคเตพิขูปะกวโตปัจ,จโสสุงภะวาเอตัะโวจะสิโลกะมนุตกสสามิยัถะปูมมาตัสสิตาเยสิตาเคลิขภะลังปะหิตตาสามาหิตาปุถุสีหวาสารีนาโลมาหังสาพีสามพุโนโอทาตตะมะ นาสาสุทธาวิปัะสนะมะนาวิลาปิญโยปัสสปัญจัสเตยัตวาวเนีกปิลวัตเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเสนละเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาถาพิกโวเตจะอัตปะมกุุงสุตวะพุทธะสาสนางเตสามปาตุระหุยานางอมนุสานะทสานางอะเปเกสตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐะสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานางอมนุสานามัทสง อเปเกนันตะมัทคุงทิสาสภาผูตาหุงตันจะสพังอภิญญายะวะวิกิตวานาจักุมาตโตอมาตยิสัทธาสาวกเเสันเนลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตายิสามิเิลหิอนุปุพโสสัตตะสาวสาวะยาขาปุมากะปิละวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยะสัสินโนมัทมานาอภิกรมุงพิกุลังสันนิติงวะนังชาสหวสาเหมาวตายะขาณนานตวานิโน و و س س อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสีโนมธามานาภิกามงคภิกขุนางสมิติงวนางสาตาคีลาติสาหัสายัขานานาตะวนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสีโนมธามานาภิกามงคภิกขุนางสมิติงวนางอิเจเตโสลาสสาหัสายัขานานาตะวนิโนอิทธิมันโต ชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนมุธมานาอภิกรรมงพิคุณังสมิติงวานังเวสามิตาปัญจสัตตายะขานานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนมุธมานาอภิกรรมงพิคุณังสมิติงวานังกุมพิโลลาชาคาฮิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสัตาสหัสสังยาขานังปายิรุปปาสติกุมพิโลลาชาคาฮิโกโสปาคาสัมิติงวานัง ปุริมันจะทิสังราชาทตัตตะลโทปัสสาสติคันธภานางังอธิปติมหาราชายาสัสสโซโซิโสปุตตปิตาสาัสะพระหโวอินทนามามหาภราอินทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยาสัสสินโนม,มุธมานาปิกกามงปิกุณังสัมมิติงวะนางทัาขีนันจะทิสังราชาวิรุโหตตะปัสสาสติคุมภันธานางังอธิปติมหาราชายาสัสสโิโสปุตตปิตัตาสะพระหโวอินทนามามหาภรา อติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิการมงพิขุนังสมิติงว่านางปัชชิมันจะที่สังราชาวิลุณปะโคปสาสตินะคะนางอธิิตมหาราชายัสสสโสกุตปิตาสะพระหาโวอินทานามามหัปภะลาอตทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาอภิการมงพิขุนังสมิติงว่านาง ปุตตลันจะที่สังราชากุเวโลตะปะสาสติยักขันังอธิปติมหาราชายาสัสสติโสปุตตปีตัตสาพาโวอินทานามาม,ามหาพระาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันาว,วันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกรรม,มงพิขุนังสม,มิติงว่านัง ภูริมาทิสังทตัตตถโธทักขีในนาวิรุณหกโกป,ปัชิเมนะวิรุณปะโคกุเวโรอุตรังทิสังจตลโลเตมหาราชาสามันตาจัตโรทิสาตันละมานาอาจังสุวานีกปิลาวัตเวเสเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสัทถามายากุเกณฑุเวเกณท,ทุวิภูจะว,วิภูโตสหจันทโนกรรมาเสถโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมันโยจะ เทวสูโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจักขันทพโะโรราชาชาโนสะโพอาคูปันจะสีโคเจวติมพะรูชุริยะวะัจจะสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทภาสาหรา,าชูพิโมทา,มานาอภิกรมงพิขังสัมมิติงว่านังอัตคูนาภาษานาคาเวสาราสาหาตัชกากรรมพระา拉าัตลาอาคูปายาคาสาหายาติพิยามุนาทะตะรัฐาจะอ,อากคูนาคายะสสิโน เอราวนโนมหานาโคโสปาคาสมิติงว่านางเย,ยนาคาราเชสหะสาหารันติทิทพาธิชาปักขิวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวานามัชชาปตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอาภะ ยันตะธานาคราชาามาสิสุปนโตเขมมะมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปนนาชลนามากังสุพุทธังชิตาวาชิลาหาเถนะสะมุทังอสุลาสิตาพัตโลวาสะวัเตอิติมันโตยัสสาโนกัลกัญชามหาพิสมาอสุลาธานาเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาลาโทนมมจิสหสัน สัตตัญจะพระริปุตานางสัพเพเวโรจะนามกาสันนาหิตวาพระลิงเสนางลาหุพระ,ะมุป,ปาค้ามงสาม,มโยธานิพันธันเตภิกขูนางสัมมิติงว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตักะ้มงวัลุนาวารลุนาเทวโสโมโจะ ยะสสาสหเมตาการุณากยกาอาคูเทวายะสสิโนทัศเตทัศธากายาสเพนานะตวานิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันาวันโตยะสสิโนโมทามนาอภิการมงพิขุนางสกนิติงว่านางเวณทูจะเทวาสหารีจะตอสมาจะทุเวยะมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมากูปุรักิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยะมากูปุรักิตานักขตานิปุรักิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสุนางวสโวเสธโศสโกปะคะาปุรินทัโธ ทาเสเตทัศนทากายาสาเพนนานะตะวันนิโนโอ,อิทิมันโตชุติมโตว,วันะว,วันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกุนังสมิติงวะนางอาถาคูสหภูเทวาชาลามักกิสิขา,า,าริวะอริทกาจะโรชาจะอุม,มาปุภานิพาสิโนวารุนาสหาธรรมาจะอาจุตาจะอนชากาสุเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวะเนสิโนท่าเสเตทัศนทากายา สัพเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยสัสสินโนโมทามานาอภิกรรมุงพิกุลังสมิติงวะนังสมณามหาสมณามนุษยามนุมสุตตมาคิตาปะทุสิกาอาคูอาคูมโนปะทุสิกาอาถาคู หาลโยเทวาเยจะโลหิตวาสินโนปรารคามหาปรารคาอาคูเทวายาสสะ,เเะสัสินโอทัศเตตัศตากายาสาเพนานะตะวันนิโหนทิมันโตชุติมันโตว,วันะว,วันโตยะสัสินโนโมดามานาอภิกามงพิโคนางสัตมิติงวนานังสุการการุมหาอาโรนาอาคูเวคันนศาสาหโอทาตาไคาหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสถามตาหารักชามิสกาจะยะสัสิโน ทานายังอาคาปะชุนุโนโยทิสาอภิวาสติทัศเสเตทัศธากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตยสะสันโนโมทามาณะอภิกรรมงพิโกนาสัมิติงวานาง เคมียาตุสิตายามากตกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลามาเศรษฐาชตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอาธาคูปัลิมิตาทเสตทัสธากายาสเพนานาตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนหมทัมนาอภิกามงปีกุนางสัมมิติวนาสัเทเตทวานิกายาสเพนานตะวานิโนนามันวเยนะอัคันฉงเยจันเยสัทิสาสหะ อวุธาชาติมักขีลงังโอคาตินนามะนาสวังทักเขโมคาตาลังนาคัางจันทังวะอสิตาติตังสุพามาประมะโตจะอุตตาอิทิมโตสหาสานาันนังกุมรโลติโจสจะโสภาคัสมิติงว่านางสหสัพพามาโลกานางมหาพามาพิติทติอุปปัปะโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเศถาอิสระอาคูปะเจกาวาสวัตติโนเตสันจะมาชาโตอาคาหาริตโตปาริวาลิโตเตจะ สัพเอพอภิกันเตสินเทเทเวสพามะเกมารสเสนาอภิกรรมิปัสากันหัสะมันที่ย่างเอทะกันหัตะพันทัะาลาเคนะพันธมัทโวสม,มันตาปราริวาเลทะมาโวมุนจิตะมุนจิตะโคจินางอิติตัฐะมหาเสนโนกันหะเสนังอภิสัยิปานินาตาละมหาจัสลังกตาวานะเพละ,ะวังยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตวสว,วิชุโกโ ตถาโสปัจจุทาวติสังคุโตอาศยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะววกิตาวานะจกักภุมาตาโตะอมตัตยิสถาสาวเกศาสาเนแะเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอตตปะมคุลุงสุตวบาพุทธะศาส,สนาวีตะลักเเคหิตะปะกมงเนสังรมัมปีอินชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพะยาติตายะสัสสีโนโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสวดย,ยุละชัยยปรกรณ์ณนะโมเมพุทธเตชะสารัตนัธยธรรมมิกาเตชะประสิทธิปปสีเทวาปนาลายะปะละเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีลักขากาสามุทธาภูตุงคังคาจะ สภัมมะชัยยะประสิทธิพวันตุเตชัยยะชัยยะทนิธรนิอุตติอุตตีนทินทีชัยยะชัยยะขะคนละตุละนิสัยนิลายใสเสนะเมลูราชจโพนรชีชัยยะชัยยะคัมพีระสงพีนาเกณนท้านาคีปีสาจัพูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขสาตาชัยยะชัยยะจามปาทินาฆะกูละคันถกชัยยะชัยยะคันชักคนนะตุลงสุกะ และผู้ชงสีหะพยัคฆาทีปาชัยะชัยะวรลุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุธินอรดีชัยะชยะสุขาสุขาชีวีชัยะชยะทัลลนตาริสัทธาสุชยาชยะชยะทัลนีสารตินสัทธาชัยะชยะมังกราลัญยาภาวะเคชัยะชัยยะวรุณายะเขชัยะชยะลักษเสสุระผูชาเตชาชยะชัยะพามเมธะขนาชัยะชยะราชาธิราชชัย ชัยยะชยะปัทวิงสัพพังชัยะชัยยะอรหันตาปัจเจกับพุทธะสาวังชยะชยะมเหสุโลฮโลฮลินเทวาชยะชยะพรมมาสุรัโขชยะชยะนาโควิรุณหะโควิรุณปะโคจันทิมาลวิอินโทจะวีณะเตโยจะคโวเวโลวะรุโนปิจะอกคิวายโยจะปาชุนหกุมโลทัตตะรัตโกอัฐาลัสมหาเทวาสิทธิตา ปาสาอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมพระวันตุเตชัยยะธโม,มจ,สจะสังโคจะทสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยาชยะเตเชนะชัยยะโสถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธะสริมิมัโตอายังมารสะจะปาปิมัโตปราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชายาตัยะตถาพมคน,นามเหสิโนชายโยปิพุทธะสริมิมโตอายังมารสะ จาปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาอินทคขนามเหสีโนชโยปิพุทธสสะสลิมะโตอายังมารสะจะปาปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยะตถาเทวขนามเหสีโนชโยปิพุทธสสะสลีมาโตอายังมารสะจ่ปาปิมโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาสุปันนะขนามเหสีโนชโยปิพุทธสสะสลีมาโตอายังมารสะ จะปาปิมะโตปะราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาธานาคะนาไมเหสีโนาาาชายโยปิพุทธสัสริมโตอายังมลสะจะปาปิมะโตปะราชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาธาสภะมะฆะนาไมเหสีโนชย,ยันโตโพธิยามมเลสกยานาังนาันทิวัตโน <c oughs> เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยะมังคะเลอปัปลาชิตะาปาลังเกศีสีปัทวีโปคะเลอพิเศเกสัพะพุทธานังอักขปัโตปโมทติสุนักขัตังสุมังคะลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุขุโตจะสุยิฐังพัมมะจาริสุปะทักขีนางกายะกรรมังวจากรรมังปะทักขีนางปะทักขีนางมโนกรรมังปะนิธีเตปะทักขีนาปะทักขีนานิตตวานะลาพันตเตปะทักขีเน เตอัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาส,าสเนเอโลคาสุกิตาโหถาสหัสาเพหิยาติพิสุนันตุโพนโตเยเทเว,วะอัสมิงาฐานีอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพธาลักขันตุสัพศตานังลักขันตุชินะศาสนายากาจิปัตถะนาเตสังสเพปุเรนตุมโนลัทธายุตตะก,กาเลปวัสตุวัสังวัสสา วาลาหากาโลคาสุปัทวาเตสังนิวาเลโตจะสัพพาธากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยถาอรหังบทสวดธรรมะอยามะสุตตังเอวามีสุตตังเอกังสมยังพระกวาวาสาวถิยางวิหะละติเชตะวะเนอาณะกะปีนทิกัสสะอาราเมตันตะโขพระกวาพิโคอามันติสิพิขโวติพระทันเตติ เตภิกขูพระกวโตปัจจโสสุงพระกวาเอตัะโวจะอุปทวาภิกเวตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาวะสาตุธรรมะทิตาตาธรรมะนิยามตาสเพสังขละอนิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตวะอ,ามมาวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัถาเปติวิวาลติ วิภัสติอุตนีกโลติสภพสังขาระอนิจติอุปทวะพิกวตถาคตานังอนุปทวะตถาคตานังถิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสภพสังขาราทุกติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐาเปติมิวะรติวิภาชติอุตตนีกโลติสเพสังคาราทุกติปัฏวาพิคเวตถาคตานังนุปตาวาตาถาคตานังถีตาปัสสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามตาสเพธรรมะอนัตติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวะ ละติวิภาชาติอุตนีกโลโรติสเพธรรมาอนาตาติอิทัมโวจะภะควาอาตตมะนาเตภิขูภะควาตภาษีตังอภินันทุนติบทสวดพระเทกรตคาถาไปอติตังนาวะคาเมยยะนับปฏิกังเขอนาคาตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยัคาติตัมปะหินันตังอปันตัญจน,นาอนาคาตัง สิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธรรมตัทะตัทะวิปัส,สติอาสาังฮีรังอาสาังกุปังตังวิทามะนุภูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นหน้าอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นในที่นั้นนั้นอย่างเ็มแจ้งไม่งอนแงนคอนแคนเขาควรพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อาจเชวากิจจะมาตัดปังกชัญญามาละนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาฮิโนสังคลันเตนะมหาเสนีนามาจุนาเพราะการเปิดเพียงต่อมาจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาเปียงอโหรัตะมะตันทิตังตังเวพัเทกะระโตติสันโตอาชิตก,กเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียงอยู่เช่นนั้นไม่เกียจค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะ สังเวคะปัจเวคณะสัพเพสังคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมาเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา เราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวางมาละนางความตายเป็นของยั่งยือนอัดวัดสางมยามามริตับพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางังเมชีวิตตัางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังางเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาณะนางเม,มนี้ต่างความตายไป ของเราเป็นของเที่ยงวัตวควนที่จะสังเวชอายังกายโยอจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นางอเปต,ตาวิญญาโนขั้นปัสจากวิญญาณชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอ่ะที่เสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกลินขลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟร์น,นิรัดถังหาประโยชน์ไม่ได้อานิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะกุปปะทาวะยะธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชิตวานิรุนจันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวุปสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัเพสาตามลันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มาริงสุจะมริสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตเทเมเอธะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทส่วนเมตายังกิจิยังกิจิกุสลังกรรมัง <c oughs> สะเพหิพระเตหิกตะตงังปุญญโหอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเทวะอาสัมิง ทาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุ ทุขาประมวลจันตุสัพเพเทวาสุกิตาโหตุทุกขาประมวลจันตุสัพเพสมะตินางสามิชันตุโวบดสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควานะโมพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควานะโมพธิสัตโตอะคันติมายะอิติภควาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาเสนีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงแตหิงตาธรรมะทานเนนะพระวันตุภูชิตาโสถิงกโลเตท,ทาวิหารมันทะเลเทลาจมัชานาวกาจะพิกโวสารามิกาทานะปฏิอุปสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัมปานะพุตาสุกิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทาสัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปะปาติกานิยานิการธรรมวาลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสะกะโรนตุสังขยังธาตุเจรังสตังธรรมโมธรรมัตทราจัปปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัธายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัตธรมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปูเนยามะธรรมอริยะปเวทิเตปสันนาโวตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนสัมมาทวังปเวชนโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตนานัมิทังเนตุเมทะเนงมาตาปิตา จะอัตชังนิจังละขันติปุตตะกางเอวงังธรรมเมนะราชาโนปะชังละขันตุสพัพพทาเทวาตาเทวาตาอุยโยชนะคา,าถาบทสรงเทวาดาทุกขปตาจันิทุขาพยาปตาจันิพยาโสกปตาจันิโสกาุนตุสัพเพปิปานิโนโเอตาวาตาจะอัมเหสัมปตังบุญยสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัปติสิทิยาธา นางทัทันตุส,ส,สัทธายะศีลังรักขันตุสัพพธาภาวะนาพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลาคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตะลังสัพเพพุทธาบรปัตตาปัจเจกนจานาจะยังพระลัง อรหันตานันจเตเชนะละขันพ no ันธมิสสปโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะละขันพันธมิสสปโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะละขันพันธมิสสปโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกาณจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะละขันพันธมิสสปโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจเตเชนะลขันพันธมิสสปโส สัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรลหันตานันจเตเจชนะละขันพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรลหันตานันจเตเจชนะละขันพันธมิสัพโสสัพเพพุทาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรลหันตานันจเตเจชนะละขันพันธมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรลหันตานันจเตเจชนะละขันพันธมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแดกสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุดริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอญ่ได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสามมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคาสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนามอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โประสิธิ์ประสาทพร,รน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอินสวัสดี